เจอกันเพราะหน้าที่แอฟสงกรานต์หลังหย่าแอฟสงกรานต์เจอกันเพราะหน้าที่ความรักที่ไม่เป็นดั่งฝันของนางเอกหน้าหวานอย่างแอฟกับหนุ่มสงกรานต์ถึงแม้หลังจากที่แยกทางกันไปแล้วทางฝ่ายชายจะไปมีรักครั้งใหม่แต่ทั้งคู่ก็ยังคงทำหน้าที่คุณพ่อและคุณแม่ได้เป็นอย่างดีหากย้อนไปถึงเส้นทางความรักของทั้งสองนั้นเรียกได้ว่าดูแล้วจะเป็นความรักที่โรยด้วยกลีบกุหลาบจากที่ฝ่ายชายเคยเข้าวงการมาด้วยการเป็นนายแบบแต่ด้วยในตอนนั้นเป็นช่วงที่คิดแค่จะสนุกติดเพื่อนเอาแต่เที่ยวเตร่ทำให้คุณพ่อของเขาต้องส่งเขาไปเรียนที่นิวซีแลนด์หลังจากนั้นก็ได้กลับมาดูแลโบนันซ่าแต่ถึงอย่างนั้นก็มักจะมีข่าวกับดาราสาวในวงการอยู่บ่อยครั้งและแต่ละคนก็เรียกได้ว่าเป็นเบอร์ต้นๆของวงการเลยทีเดียวทำให้เขาขึ้นชื่อเรื่องพวกนี้อยู่แล้วภายหลังก็ได้ไปออกรายการพร้อมกับบอกชอบสาวแอฟผ่านสื่อทั้งสองค่อยๆพัฒนากันจนกลายเป็นความรักที่หวานชื่นและได้วิวาห์กันที่โบนันซ่าเขาใหญ่มีความรักที่มีความสุขตามประสาและได้มีน้องปีใหม่ที่เข้ามาช่วยเติมเต็มครอบครัวให้สมบูรณ์ยิ่งขึ้นและก็มีความสุขกันอย่างราบรื่นจนภายหลังมีคนบอกว่าสงกรานต์ยังคงไปเที่ยวใช้ชีวิตเหมือนเดิมและทางแอฟเองก็ได้บอกว่าเธอนั้นเดินออกจากบ้านโบนันซ่ามากว่า2ปีแล้วและอย่างที่หลายคนรู้กันว่าเขาเองได้มีรักครั้งใหม่ไปแล้วแต่ทั้งคู่ยังคงทำหน้าที่คุณพ่อและคุณแม่เช่นเคยอย่างครั้งนี้ที่ฝ่ายหญิงได้โพสต์ภาพบุตรสาวขณะที่กำลังไปร่วมงานโรงเรียนแต่ก็มีตาดีสังเกตเห็นคุณพ่อของน้องปีใหม่นั่งรวมเฟรมอยู่ห่างๆทำเอาแฟนๆลุ้นกันไปตามๆกันค่ะว่าทั้ง3คนจะกลับมาเป็นครอบครัวกันอีกครั้งหรือเปล่า